ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีจากฮ่องกงครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฝั่งเกาลูนนะครับนี่แท็กซี่แดงฮ่องกง ที่ฮ่องกงเนี่ยจะมีสองฝั่งนะครับ ก็คือมีฝั่งฮ่องกงแล้วก็ฝั่งเกาลูนนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับฝั่งพระนครกับฝั่งธนบ้านเราอะครับทริปเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับ คือ ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินนะเขาจะบอกกันว่าถ้าเราจะมาไหว้พระให้ไหว้ที่ประเทศไทยหรือพม่า แต่ถ้าเราอยากจะไหว้เจ้าเนี่ย เราต้องมาที่ฮ่องกงนะครับฮ่องกงเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นดินแดนของเทพเจ้าเลยนะครับ ที่เนี่ยมีทั้งศาลเจ้าแล้วก็มีเทพเจ้าหลายองค์มากครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปไหว้เจ้ากันครับ
Route แบบหนึ่ง The fun of travel is the aesthetic of lostness. Eighty eighty nine เราจับมือเดินทางไปพร้อมๆกันไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางนั้นสวยงามอย่างไรจนกระทั่งได้กลับมาที่บ้านและนอนหนุนหมอนใบเก่าที่คุ้นเคย It's time to realize and let your heart release the pain.
ตอนนี้ใกล้แล้วนะ ครับ อีกประมาณสักสามสิบขั้น
Tired feet,
เราจะได้ ถึงองค์พระแล้วนะครับ
happy heart ถึงจะเหนื่อยเท้าแต่สุขใจ จงจำไว้ว่าความสุขเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางไม่ใช่จุดหมายปลายทาง Though I feel I'm falling with you.
สองสาม
A journey of a thousand miles it must begin with a single step, the most beautiful thing in the world. For travel, some of us forever.
สามเงินไหลนองทองไหลมา มีโชคลาภเงินทองไหลมา
ตามสถานที่ต่างๆคือเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และโอกาสในการรู้ชีวิตที่ดีที่สุดรูปแบบหนึ่ง The fun of travel is the aesthetic of lostness. Route eighty eighty nine เราจะมือเดินทางไปพร้อมๆกันไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางนั้นสวยงามอย่างไรจนกระทั่งได้กลับมาที่บ้านและนอนหนุนหมอนใบเก่าที่คุ้นเคย It's time to realize and let your heart release the pain. Tired feet, happy heart ถึงเหนื่อยเท้าแต่สุขใจจนกระทั่งได้กลับมาที่บ้านและนอนหนุนหมอนใบเก่าที่คุ้นเคย It's time to realize and let your heart release the pain. Tired feet, happy heart ถึงจะเหนื่อยเท้าแต่สุขใจ จงจำ
จงประสบความสำเร็จในโชคลาภการงาน การเงิน ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา
The most beautiful thing in the world.
เกาะฮ่องกงเนี่ยคำว่าฮ่องเนี่ยนะครับเขาจะออกเสียงว่าเซียงนะครับ ซึ่งแปลว่าหอมนะครับ ในสมัยอดีตอะเกาะฮ่องกงเนี่ยเขาจะทำธูปหอมกันนะครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยเนี่ยของเกาะฮ่องกงเนี่ยก็คือหลังเกิดสงสงครามฝิ่นนะครับที่อังกฤษรบกับจีนนะครับ ในสมัยนั้นน่ะเขายังเป็นต้าชิงกับ British Empire อยู่นะครับ เกาะฮ่องกงเนี่ยเป็น สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ทำให้อังกฤษเนี่ยเจรจาสัญญาสงบศึกนะครับก็คือเกิดสนธิสัญญานานกิงขึ้นนะครับโดยอังกฤษเนี่ยจะให้ทางจีนเนี่ยเปิดท่าเรือ ห้า จุดนะครับแล้วก็ยกพื้นที่เกาะฮ่องกงเนี่ยให้อังกฤษเป็นคนครอบครองนะครับ ซึ่งทางอังกฤษเนี่ยเขา มองตอนนั้นอังกฤษอ่ะเหมือนกับต้องการพื้นที่ค้าขายทางด้านตะวันออกนะครับซึ่งเกาะฮ่องกงเนี่ยมีสิ่งที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับอ่าวลึกครับแล้วก็น้ำทะเลเนี่ยนิ่งสงบนะครับทำให้เรือสินค้าขนาดใหญ่นะสามารถเข้ามาเทียบท่าได้นะครับ เป็นแบบแหล่งเศรษฐกิจอย่างดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เกาะฮ่องกงเนี่ยจะถูกส่งคืนให้จีนไปแล้วนะครับแล้วเนี่ยก็คือภาพประวัติศาสตร์นะครับก็คือตอน เอาธงอังกฤษลงแล้วก็ธงจีนขึ้นสู่ยอดเสานะครับ เศรษฐกิจที่ฮ่องกงเนี่ย พอมันดีขึ้นแล้วอ่ะเหมือนกับว่าคนในประเทศเขาเองเนี่ยนะครับเขาก็เลยมีความเชื่อนะครับเกี่ยวกับพวกเรื่องดวงเรื่องฮวงจุ้ย ซึ่งความเชื่อเนี่ย ฝังเข้าไปเรียกว่าในจิตวิญญาณของคนฮ่องกงเลยนะครับ เดี๋ยวทริปเนี้ยเราจะไป ไหว้เทพเจ้ากันครับโดยที่เราจะไปเนี่ยก็มีวัดยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมนะครับเข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมซึ่งเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยจะเปิดพระคลัง ให้กับคนที่มาไหว้ท่านนะครับได้หยิบยืมไปใช้กันนะครับวัดต่อมาก็คือวัดหวังต้าเซียนนะครับวัดเนี้ยจะบูชาเกี่ยวกับเรื่องโรคสุข โรคภัยไข้เจ็บครับดูแลสุขภาพกันนะครับคนที่เขาเป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็จะมาแบบขอ ขอเจ้าพ่อให้หายนะครับ อีกวัดหนึ่งครับองค์พ่อแชกงครับซึ่งองค์พ่อแชองค์พ่อแชกงเนี่ยเขาก็จะ มีความเชื่อนะครับเกี่ยวกับกังหันซึ่งกังหันเนี่ยเราสามารถหมุนให้ร้ายกลายเป็นดีได้นะครับหรือเราจะหมุนให้ชีวิตโลดแล่น เจริญรุ่งเรืองไปด้วยก็ได้ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับวัดเจ้าแม่กวนอิมริมทะเลซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีความเชื่อกันนะครับว่าชาวประมงเนี่ยเวลาเขาจะไปออกทะเลหรือไปออกแล้วเขาจะมาไหว้เจ้าแม่ขอให้แบบแคล้วคลาดปลอดภัยกันนะครับ ยังมีสะพานต่ออายุด้วยนะครับพอเราข้ามสะพานมาแล้วเนี่ยทางด้านซ้ายมือเราจะเห็น เป็นเทพเจ้าถือลูกท้ออยู่นะครับซึ่งคำขอของเราเนี่ยท่านเนี่ยจะนำใส่ลูกท้อไปนะครับแล้วก็ฝากไปให้กับปลาสีทองครับซึ่งปลาสีทองเนี้ยก็จะนำคำขอจากลูกท้อเนี่ยนะครับว่ายลงไปในทะเลไปหาเจ้าแม่ทับทิมอีกทีนึงนะครับทำให้คำขอนั้นนะสัมฤทธิ์ผลหรือสมปรารถนาครับ แล้วก็ยังมีวัด หลินฟ้านะครับซึ่งวัดหลินฟ้าเนี่ย คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบเหมือนคนฮ่องกงที่รู้กันครับตรงเนี้ยจะเป็นออกแบบเหมือนกับพวกสายเทาๆหน่อยนะครับขอเกี่ยวกับพวกโชคลาภแบบด่วนๆพวกหวยรวยเบอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวเรา ไปขอพรกันครับ อีกวัดหนึ่งนะครับพลาดไม่ได้เลยครับวัดเจ้าแม่ทับทิมหกร้อยปีที่เนี่ยมี องค์พ่อเปาวุ้นจิ้นอยู่นะครับขอพรกับองค์พ่อเปาวุ้นจิ้นซึ่งเขาจะมีความเชื่อกันนะครับว่าเราถ้าเรามีคดีความหรือเรามีเรื่องอะไรที่เราอยากได้รับความยุติธรรมเนี่ยให้เรามาขอกับองค์พ่อเปาวุ้นจิ้นนะครับ ก็ไปกันเลยครับกับ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า Activate เปิดดวงรับโชครับทรัพย์ครับผม
将我不胜白蛇剑，龙彩飞扬壁花仙。皇帝只是五谷天，鸟驾出海三太原。四大神兽同人联姻，上下古今共天点地。生命无恙，兵千万万，万世传说永不易。黄龙盘绕江河水，白鹿热成夜飞美。开天辟地盘古醉，月落红线情千岁。长风破浪。
子處處江河遇貴人，玉堂富貴千年盛，金屋榮華萬載興。求名有名，求利順利，名利雙收，功成利就。今日拜個車公就路路亨通，路路又暢通，心想事成，願望達成，車公賜福，神恩庇佑，沙土沙土沙土，興興興，來來來，興興來來，冧來冧來，沙土沙土沙土。
วัดแรกนะครับก็คือวัดเจ้าแม่กวนอิมฮองหำนะครับหรือคนไทยโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าวัดเจ้าแม่กวนอิมยืมเงินนะครับซึ่งการมาไหว้พระที่วัดเจ้าแม่กวนอิมยืมเงินเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำเลยนะครับไม่ใช่แค่วัดนี้ทุกๆวัดเลยนะครับเราจะต้องมาไหว้ฟ้าดินก่อนนะครับไหว้ฟ้าดินเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการให้ฟ้าดินเนี่ยเป็นพยานเปิดทางให้เราได้มีโอกาสเข้ามาไหว้เจ้าแม่นะครับ โดยการไหว้ฟ้าดินเนี่ยเราจะต้องหันหน้าออกไปทางหน้าวัดนะครับแล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับการไหว้ฟ้าดินเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับว่าให้ฟ้าดินเป็นพยานนะครับกับคำอธิษฐานของเรานะครับเปิดทางให้เราได้เข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้านในนะครับ
西门在山水时，把红红满记带子，朱雀火焰映中。
พอเราเข้ามาด้านทางด้านในเนี่ยเราจะเอ่อบูชาธูปเนี่ยแล้วแต่ตามศรัทธาเลยนะครับหลังจากเราได้ธูปมาแล้วเนี่ยจะมีซองสีแดงมาให้เราด้วยนะครับซึ่งตอนเราไหว้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเราก็บอกกับท่านไปครับว่าเราเนี่ยอยากได้เงินไปทำอะไรอยากจะยืมเงินเท่าไรเงินที่เราต้องการเนี่ยนะครับจะได้เป็นเงินหยวนเงินดอลลาร์ก็แล้วแต่ตามที่เราอธิษฐานเลยนะครับ
ไหว้วางแล้วก็ เอาซองแดงห่อนะครับ
โดยซองแดงที่เรานำมาวนๆเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยนำสิ่งดีๆกลับบ้านไปนะครับแล้วถ้าหากคำขอของเราสัมฤทธิ์ผลเนี่ยนะครับเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วนำกระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยมาถวายคืนเจ้าแม่ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการนำเงินมาคืนเจ้าแม่นะครับ ไปต่อกันที่อีกวัดหนึ่งเลยนะครับ วัดหลินฟ้าหรือวัดวังดอกบัวเนี่ยนะครับอยู่บริเวณว่านจ่ายนะครับ มีเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นองค์พระประธานของวัดนะครับซึ่งที่วัดเนี้ยตามตำนานเนี่ยเขา เคยมีความเชื่อกันด้วยนะครับว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเคยมาปรากฏตัวที่วัดแห่งเนี้ยนะครับ ชาวบ้านเนี่ยจึงรวมใจกันสร้างวิหารดอกบัวขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการสักการะให้แก่ตัวเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
山水时，把红红毛记带子。朱雀火焰映中夜，玄武后加天乱世。
คนฮ่องกงเนี่ยศรัทธาวัดนี้มากนะครับแต่กับคนไทยอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยได้รู้จักมากนักนะครับโดยเทพเจ้าอีกคงอีกองค์หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือยมทูตขาวหรือเขาจะเรียกกันว่าเทพเจ้าสายนรกนะครับซึ่งเทพองค์เนี้ยเขาจะขึ้นชื่อในในโชคลาภแบบด่วนๆฟลุกๆนะครับอะไรที่สีเทาๆอย่างเช่นเราแบบมาขอเกี่ยวกับให้มีโชคทางด้านหวยด้านหุ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็เราก็ขอพรกันไปครับกลับไปรวยแน่นอนครับ
四大神兽同人人意，上下古今
แล้วพอปักเสร็จแล้วเราก็เข้ามายืนเหมือนเดิมนะทุกท่านยืนเหมือนเดิมนะไม่ได้ไปไกลนะคะ
千
แต่พอปักธูปเสร็จแล้วเอ่อ
万
เอ่อทยอยออกไปข้างนอกก่อนนะคะ ออกไปข้างๆ โอเค อ่ะเสร็จแล้วเดินเข้ามาใกล้ๆค่ะ อ่ะเดินออกไปนะคะ
黄龙盘有江河水，万物热尘也非美。开天辟地盘古醉，热闹红线心千岁。长风破浪，驾云。
วัดต่อมานะครับ วัดเจ้าแม่ทับทิมทินหัวนะครับ ซึ่งเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยที่ฮ่องกงเนี่ยมีด้วยกันหลายวัดนะครับ เพราะว่าเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นที่เคารพรักแก่คนที่ฮ่องกงมากเลยนะครับ เพราะว่าชาวฮ่องกงเนี่ยเวลาเขาจะออกทะเลไปหาปลากันเนี่ยเขาจะมาไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะครับ เพื่อให้เดินทางเนี่ยโดยปลอดภัยนะครับ ซึ่งวัดเจ้าแม่ทับทิมทินหัวเนี่ยจะอยู่ที่ย่านเหยาหมาเต๋นะครับ ฝั่งเกาลูนวัดเนี้ยเก่าแก่มากเลยนะครับ มีอายุเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วนะครับ พอเราเข้ามาด้านในเนี่ยเราก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมเป็นพระประธานอยู่นะครับ ทางฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยมีองค์พ่อเปาบุญจิ้นนะครับ ซึ่งองค์พ่อเปาบุญจิ้นเนี่ยเขาจะมาขอกันในเรื่อง ท่านใดที่มีคดีความนะครับ หรือเราอยากได้ความยุติธรรมเนี่ยเราก็จะมาขอกับองค์พ่อเปาบุญจิ้นนะครับ
长风破浪，驾云流，风空笑，闹喜喜。如来佛掌见光明，紫微星点繁星
มาต่อกันที่วัดเจ้าแม่กวนอิมริมทะเลนะครับ ตรงนี้อยู่ที่อ่าวรีพัสเบย์นะครับ โดยที่วิธีการที่เราจะเข้าวัดเนี่ยเราจะต้องก้าวเท้าซ้ายเข้านะครับ แล้วก็เวลาออกเราจะออกด้วยเท้าขวานะครับ ซึ่งเขาจะเชื่อเหมือนกับว่าเป็นการเดินตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่งผลให้ชีวิตเราเนี่ยเจริญก้าวหน้านะครับ ที่วัดเจ้าแม่กวนอิมริมทะเลเนี่ยมี จุดหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลย ซึ่งซินแสเนี่ยมาดูไว้นะครับ บอกว่าตรงเนี้ยเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากนะครับ จะมีศาลาแปดเหลี่ยมครับ ซึ่งศาลาแปดเหลี่ยมเนี่ยเวลาเราไปยืนขอพรตรงนั้นเนี่ยนะครับ เขามีความเชื่อกันว่าตรงจุดเนี้ยสามารถส่งเสียงไปถึงสวงสวรรค์นะครับ ซึ่งทำให้คำขอพรของเราเนี่ยเป็นจริงขึ้นมานะครับ
ในโชคลาภ
ในโชคลาภ
การงาน
การงาน
การเงิน
การเงิน
ขอให้ธุรกิจ
ขอให้ธุรกิจ
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
ไม่ขาดสาย
ไม่ขาดสาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีสุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
ปราศจากโรคภัย
ปราศจากโรคภัย
ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เดินทางไปไหนมาไหน
เดินทางไปไหนมาไหน
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
จากภยันอันตรายทั้งปวง
จากพยานอันตรายทั้งปวง
และขอให้ข้าพเจ้า
แล้วขอให้ข้าพเจ้า
จงมั่งคั่ง
จงมั่งคั่ง
ร่ำรวย
ร่ำรวย
ด้วยทรัพย์สินเงิน
แล้วก็อีกองค์หนึ่งครับ เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะครับ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยนะครับ องค์ไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยเป็นหนึ่งใน ห้าของเทพเจ้านะครับ ซึ่งถ้ามีเทพเจ้าครบห้าองค์เนี่ยเขาจะเรียกว่าถอยสั่งนะครับ เทพเจ้าเนี้ยจะอยู่ทางด้านหน้ารูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เขาเนี่ยจะเอา เงินเนี่ยมาลูบกันนะครับ โดยที่เราจะลูบนะครับ รูปหน้าเนี่ยหมายถึงสติปัญญานะครับ รูปที่เขาเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับความน่าเกรงขามบารมีนะครับ รูปที่ดาบเนี่ยคือชัยชนะนะครับ ทำอะไรก็สำเร็จ แล้วก็สุดท้ายจะมาลูบที่ท้องหรือถุงเงินนะครับ เพื่อความร่ำรวยของเราครับ เดินมานิดนึงนะครับ ทางด้านขวามือขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ จะเห็นเป็นเหรียญจีนโบราณนะครับ ซึ่งเหรียญจีนเนี้ยเขาจะมาขอพรเกี่ยวกับธุรกิจการเงินนะครับ พอเราขอพรจากเหรียญจีนโบราณเสร็จแล้วเนี่ยเราเดินมาอีกนิดนึงครับ เราจะเห็นสะพานสีแดงนะครับ เขาจะเรียกกันว่าสะพานต่ออายุ ซึ่งสะพานต่ออายุเนี่ยพอเราเดินข้ามไปแล้วเนี่ยเขา จะมีความเชื่อกันนะครับ ว่าเราจะอายุยืนขึ้นอีกสามวัน ซึ่งสามวันบนสวรรค์เนี่ยก็จะเท่ากับสามปีบนโลกมนุษย์นะครับ จุดต่อมาเนี่ยคนโสดมาไหว้กันเยอะนะครับ ก็คือเทพจันทรา เทพจันทราเนี่ยเป็นเทพเกี่ยวกับความรักนะครับ มือขวาเนี่ยจะถือสมุดรายชื่อชายหญิงที่กำลังมองหามองหาความรักอยู่นะครับ โดยที่เรามาอธิษฐานนะครับว่าถ้าคนนี้เป็นคู่ของเราก็ขอให้เราสมหวังกับความรักครับ ข้างๆเทพจันทราเนี่ยจะมีก้อนหินสีดำอยู่นะครับ ซึ่งเขาจะเรียกก้อนหินเนี่ยว่าก้อนหินแห่งความรักนะครับ ก็คือเปรียบเสมือนกับความรักของครอบครัวนะครับ คือพ่อแม่ลูกมาอธิษฐานแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ครอบครัวนี่มีความอบอุ่นตลอดไปนะครับ จุดหนึ่งเลยนะครับ แพะสามตะวันเบิกฟ้าครับ ซึ่งแพะเนี่ยเป็นสัตว์มงคลนะครับ ที่ชาวจีนเนี่ยเขาเคารพบูชากันมากเลยนะครับ ในภาษาจีนเนี่ยจะออกเสียงว่าหยางนะครับ ซึ่งมันไปพ้องเสียงกับคำว่าไท่หยางหมายถึงพระอาทิตย์นะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อกันว่าแพะสามตะวันเบิกฟ้านะครับ เป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนแห่งความมงคลความโชคดีความมั่งคั่งครับ ขอพรเรื่องเงินทองโชคลาภกันเสร็จเดี๋ยวเราจะไปขอพรเรื่องสุขภาพกันต่อนะครับ ที่วัดหวังไท่ซินหรือวัดหวังต้าเซียนนะครับ ทางด้านหน้าวัดเนี่ยจะมีตัวหมี่เซียปีเสียนะครับ เราจะลูบท้องปีเสียก่อนครับ เพื่อให้เราเนี่ยมีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้นนะครับ
火龙吞让江河水，白鹿掠城也非美。开天辟地盘不醉，月老红线心千岁。长风破浪，驾云流，空笑闹嬉戏，
เข้ามาด้านในเสร็จเนี่ย
如来佛照见
ก็มาทำพิธีไหว้เปิดฟ้าดินกันก่อนครับ ก่อนจะเข้าไปไหว้ด้านในกันนะครับ ที่วัดหวังต้าเซียนเนี่ยจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเกิดโรคระบาดขึ้นที่เกาะฮ่องกงนะครับ แล้วชาวบ้านที่เขามาไหว้พระที่เนี่ยทางวัดเนี่ยเขาจะแจกยาให้กลับไปทานนะครับ พอเขาทานยากันเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาก็หายกันนะครับ ทำให้ชาวบ้านที่เกาะฮ่องกงเนี่ยเกิดศรัทธานะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าเรามาไหว้พระที่เนี่ยสุขภาพจะดีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีครับ เราจะได้สุขภาพที่ดีกลับไปนะครับ Hello, take this one. องค์พ่อแชกงเนี่ยครับมีตัวตนจริงอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับ ในช่วงก่อนที่ราชวงศ์ซงใต้จะล่มสลายเนี่ยองค์พ่อแชกงได้พาจักรพรรดิเจ้าบินนะครับ ซึ่งถูกชาวมองโกเลียลุกลานเนี่ยหนีมาทางใต้นะครับ แล้วเมื่อท่านเนี่ยปราบกบฏได้สำเร็จเนี่ยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเคารพศรัทธาตัวท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ เนื่องด้วยตัวท่านเองเนี่ยรบเก่งนะครับ ไม่เคยแพ้เลยนะครับ แล้วฉายากังหันลมเนี่ยก็เปรียบเสมือนการรบที่รวดเร็วครับ
空红颜路，卷无镇守汉地图，将我不胜白蛇剑，文采飞扬笔画。
สามครั้งสาธุ สาธุ สาธุ เฮงเฮงเฮง เฮงเฮงเฮง เลยเลยเลย รวยรวยรวย เฮงเฮงเลยเลย เฮงเฮงรวยรวย สาธุ
生命无恙，兵千古问，万世传说永不变。
黄龙盘绕江河水，白鹿月成也非美。开天辟地盘古醉，月高红线情千岁。长风破浪驾云。
การหมุนกังหันเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นกังหันนำโชคนะครับ จะหมุนแต่สิ่งดีๆเข้ามา พอเราหมุนกังหันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะตีกลองสามทีนะครับ เพื่อให้เป็นที่รับรู้กันทั่วฟ้าทั่วดินเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จะให้ซองแดงกับเรามานะครับ ซึ่งซองแดงเนี้ยจะบรรจุผงธูปนะครับ เราจะเอาไว้ติดตัวหรือกลับมาบูชาที่บ้านนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เป็นทิศการเงินของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้นะครับ เราจะมาลูบกระถางเงินกันครับ
午后这天问
สถานีต่อมานะครับ เป็นจุดที่เรียกได้ว่าไฮไลท์ของทริปเลยนะครับ ก็คือพระใหญ่เทียนถานนะครับ อยู่ที่วัดนอนปิง ตรงนี้เราจะต้องนั่งกระเช้าขึ้นมานะครับ ใช้เวลานั่งกระเช้าเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
生命如妖，兵千万万，万世传说永不移。
ในอดีตเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนอยู่ห่างไกลมากนะครับ ทางรัฐบาลฮ่องกงเนี่ยเขาก็ได้บริจาคพื้นที่นะครับ ซึ่งหลังจากที่บริจาคพื้นที่ไปแล้วเนี่ยก็ได้มาทำการสร้างเป็นวัดโปลินขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นเหมือนศูนย์กลางทางศาสนาเลยนะครับ เพราะว่าใต้ฐานองค์พระเนี่ยนะครับ ได้อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาจากศรีลังกานะครับ ประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุกันด้วยครับ ลานใหญ่ด้านหน้าองค์พระเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ เขาว่ากันว่าถ้าเรามีโอกาสได้ขอพรจากตรงนี้นะครับ คำขอของเราก็จะสำลิดผลนะครับ เพราะว่าตรงด้านหน้าเนี่ยตรงกับองค์พระใหญ่เทียนฐานเลยนะครับ ซึ่งองค์พระใหญ่เทียนฐานเนี่ยท่านกำลังยกมือให้กับคำอธิษฐานของเรานะครับ
เปิ้ลดูว่ามาไม่ไหวเปิ้ลคลานลงเลย
火龙环绕江河水，白雾热成也飞美。
ด้านบนเนี่ยเราจะต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไปนะครับ สองร้อยหกสิบแปด ขั้นนะครับ อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าสักครั้งในชีวิตครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ
Always take the scenic route, hey, hey, hey. Always take the scenic route, hey,
มามาถึงแล้ว
Hey, touching the sky. ความฝันสร้างมาจากสายลม
สำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญให้เพื่อนๆเนี่ยทุกคนเลยนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเฮงๆกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับ อี พี หน้าพวกเราจะไปเที่ยวไหนกันก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอให้มีความสุขกับการรับชมขอบคุณมากครับผม
How about you? Always take the scenic route, hey, hey. Always take the scenic route, hey, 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 hey. Always take the scenic route, hey, hey. Always take the scenic route, hey, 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 hey.